ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ผมแล้วนะครับใน HAM TV STUDIO กันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Ghost Rider ในภาคที่ สี่ ของเราแล้วนะผม ซึ่งก็ถ้าจะเป็นเอ่อถ้าจะเป็น part ในปกคลิปก็จะเป็นเป็น part ที่ สิบสามแล้วนะเอ่อ ก็โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มเล่นเกมนี้กันเลยในภาคที่สามเอ้ยไม่ใช่ ในภาคที่สี่ของเรานะผม ในเอ่ออะไรเนี่ย Inner City Demon นะโอเคจัดไปพี่น้อง Let's go รู้สึกว่าเราเนี่ยจะได้ทำการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำการเลื่อนไอ้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม เนื่องจากว่ามันเกะกะ เราหกหกหกอ๋อหกหกนี่มันเป็นเอ่อ ทุกคนคงรู้ดีนะมันเป็นสัญญาณปีศาจเลขเลขซาตานนะครับผม โอเคไป มา เจออะไรจังหวะนี้ บอกเลยว่าโคตรแหลกแหลกเหมือนเดิม แต่ขอทำอะไรแป๊บนึง ขออนุญาต นี่ เร็วเชื่อผม โหเร็วจริงๆ เร็วเกิน อุ้ย ว่าเฮ้ย ให้ตายสิมาดิ มาดิ วิรอบนี้จะไม่ใช่ไอสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะ แต่ว่าจะเป็นพวกแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์นะฮะ แต่ดูซิว่ามันจะซิ่งได้เท่าไหร่ เมื่อเจอกับ Ghost Rider แล้ว มาดิ มาดิมึง อ๋อไอพวกซิ่งมอเตอร์ไซค์ ชอบซิ่งกันนัก โดนกูยิงตูดไปเด้ อะไร อะไรครับเพ่ ไม่อุ้ย โอเคมันโดนเรายิงแล้วนะฮะ จังหวะนี้คือแบบ อยากตบไอ้พวกเนี้ย ตายไปเสมือน ปึ้งปึ้ง มาดิ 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 โค้งมรณะครับผม จังหวะนี้บอกเลย หมามึงตกรางไป นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยว รถชนไปดิครับพี่น้อง ปาบ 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 สวยเฮ้ย เกือบละ เฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้วมั้งล่ะ มาอีกตัวหนึ่งมา มาเลยมึงอะ อุ้ย อุ้ย มันยิงแล้วครับ เฮ้ย เวน ชิบหายแล้วเออ ไม่ไรทุกคน ไม่เป็นไร มา กลัวจริงแล้ว เลยจังหวะนี้ มาเลยจังหวะนี้ เอาจริงแล้ว อย่า ขึ้นได้ไหมไอ้ ตูดหมึกเอ้ย จะขอทำการสักแป๊บ โอเคนะครับผม ก็มาต่อกันดีกว่า เมื่อกี้นี้มีคนโทรมาก็ ก็คุยเสร็จแล้ว โอเคมาต่อกันเลย แบบตกรางอ่ะ คือจังหวะนี้คือไม่ไหวจริงๆอ่ะ กูไม่ไหวแล้วนะ ไอ้พวกนี้มันจะป่วนอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยอ่ะ นี่ โคตรเทพอะทำได้ไงวะ อุ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ย เครียดเลย กูเครียดจริงๆ โอ้โห เหลือแค่สิบแปดวิแล้วเนี่ย การข้ามไอ้นี่มันทำไมมันจะยากเย็นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มา เฮ้ยอย่า ชนแม่มเลย อะไร อะไร นี่มันโลกอะไรกันแน่วะเนี่ย ไม่ใช่โลกมนุษย์แน่นอนครับ สภาพแบบนี้ อย่าบอกว่านี่มันเป็นโลกวันสิ้นโลกอะไม่แน่ ไม่แน่ มาเถอะ มาเถอะ อยากจะชนไอ้พวกแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์วะ ไปไหนกันหมดแล้ววะ โอ้โห ไม่ทันแล้วครับ เราทำเวลาไม่ทัน ไม่เป็นไร ถ้ามันยังมีไอ้พวกแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์อีกสักประมาณเออ หกห้าคนน่ะ น่าจะได้อยู่ เฮ้ย เชี่ยหาย อุ้ย เกือบไปแล้วล่ะ เกือบไปแล้วมันล่ะ ดีเนี่ยกูกระโดดทันนะเนี่ย มาดิ มาดิ มาสิ มาสิ ป้าป้าปู่ทำได้ ทำได้เหมือนพี่เปล่าไอ้น้อง อือหือ ทำได้ไงวะเนี่ย ก็คือแบบนะแบบ เออ ก็โหดเกินไง มาดิ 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 ไอ้หนู ก็แบบก็ easy นะ เออ นะ ก็เออทำเวลาไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้เลยนะ เออ ก็แบบก็ โอ้แบบหัวร้อนนะนะ เออ แต่ก็ไม่หรอกนะ โอเค ทุกคน ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังไงซะ เราก็สามารถกลับมาเล่นใหม่อีกรอบได้ โอเค ผมขอทำการ มันเป็นลูกกระสุนปืนแต่ไม่เอาดีกว่า เอานี่ เอานี่ต่อดีกว่า Ready go let's go พี่น้อง ไป ต่อเลยครับ จังหวะนี้ มา โอ้ย เหนื่อย ขอทำการเล่นนี้ไปตรงนี้แบบ ถึงเวลาบวกของ Ghost Rider สักที Street Fight Street Fighter ใช่ไหม อื้อหือ เห็นไอตัวยันเมื่อกี้นี่ไหมครับ ไอตัวยันเมื่อกี้เนี่ยนะ มันจะเปลี่ยนจากยันสีฟ้าเป็นยันสีม่วงเว้ย ซึ่งมันจะยากกว่าเดิมครับผม ใช่ แต่ทำไงได้อะ ยังไงซะเราก็ต้อง ปืบ ปืบ แล้วก็ปืบ อุ้ยแรงแรงแรง ปืบ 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 อุ้ย เราต้องคอยระวังนะฮะ ไอ้พวกนี้แบบพวกสายป่วน มาดิวะ มาสิวะ อย่า ผมคิดไปเอง หรือว่านี่มันโคตรจะกระตุก มาดิ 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 ปาบ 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 เราจัดการไอ้พวกนี้ด้วย Get over here นี่ <sighs> ผมผมคิดว่ามันแบบโคตรจะกระตุกโคตรจะแหลกเลยนะครับผม ทำไงดี เดี๋ยวขอตั้งค่าอะไรแป๊บ ไหนมาดูซิถ้าตั้งแบบนี้มันจะกระตุกไหม โอ้โห กระตุกเหมือนเดิมครับ แต่ก็ น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ มาดิวะ มาดิวะ มาสิวะ เฮ้ย ท่านี้แรงเว้ย อ้าว ไอ้นั่นหมดแล้วครับผม โอ้โห แม่ง ใครมันมาทำให้กูหมดเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย มึง มึงใช่ไหม ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย นี่เอาไปกิน ปับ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 โคตรจะแหลกเลย ไม่ไหวเลยจริงๆ ถ้าเป็นระดับสี่เป็นไง นอกจากว่าจะแหลกแล้วยังจะโคตรเร็ว เดี๋ยวผมขอทำการ โอ้ย เครียดเว้ยเฮ้ย ไหนดูซิ ระดับสี่มันยังไม่พอต้องระดับห้าเลยครับท่านผู้ชม ไปมึงระดับห้า เร็วไหมล่ะ เร็วและแหลก สุดยอด ปาบปาบปาบ ปาบ get over here มันนี่เลยมึง จับ อาร์ เค โอ ไป เฮ้ย มัน เฮ้ย มันฟันมาแล้ว อุ้ย มันฟันมาเต็มเลย มึงฟันกูนักนะ ฟันกูจริงๆ ลองเจอท่า Speed of Vengeance อ้าว ทำไม่ได้วะ ไอ้น้อยนั่นยังไม่เต็มครับท่านผู้ชม โอ้ย ไอ้สิไอ้ตรงเขียวๆผมยังมันยังไม่เต็มไง มันยังใช้ไม่ได้ แกทำให้ฉันต้องหมดทางเลือก นี่เอาไปแดกปาบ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  ปืบปืบปืบ ปืบปืบ ปืบปืบปืบ ปืบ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  ปาบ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 ตอนนี้เหลือแค่แกกับฉันแล้วไอ้ปีศาจ มาสิวะ นี่ ลองเจอหมัดเพลิงพิฆาตเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ลูกเล่นใหม่ครับท่านผู้ชม จังหวะนี้คือ แม่งปล่อยพลังออกมาได้เฉยโคตรเฟี้ยว มาอย่างนี้ก็สวยครับพี่น้อง ย่า ฮาบูเคน ไงแหละแรงปะล่ะ ปาบปาบปืบ ปืบปืบปืบเฮ้ยแต่มันยาวเฮ้ย บอกเลยว่ายาวจัด ปาบปาบปาบ ปาบมาดิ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  มาสิมาสิมาสิ มาสิวะ ปาบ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  ต้องโดนยิงหน่อยแล้ว จังหวะนี้ ยังไม่ตายมึงก็ตายไปซะ มันมันอึดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อึดจริงๆเหี้ยโป้งโป้ง มันอึดจะเกินอึดเกินไปละฮาบูเคน โคตรจะอึดเลย อึดเกิน มันอึดเกินไปแล้ว ป้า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 ไปโดนเนี่ย ป้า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 ปืบปืบ ปืบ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  ทำไมมึงอึดอย่างงี้วะเนี่ย คลิปนี้ถ้าจะกินเวลานานอยู่นะ โคตรจะอึดเลยท่านผู้ชม กูใช้ท่าสปินไม่ได้แล้วเนี่ย แบบแบบแบบมึงอึดมาก อึดชี้หาย อยากปาบปาบ ปืบ ปาบปาบปืบปืบปืบ ปืบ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  ปืบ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  แบบท่าเยอะ นี่เป็นไงละ ท่าตีลังกาสัตว์องศองศาของ เหี้ยฮาบูเคน ไหน เอาปืนไปแดกปืนไปแดกปืนไปแดกตาย ตายแล้วมั้งน่ะยันหายแล้วมั้งครับ โอเคสวยรู้ไหมว่ามึงกว่ามึงจะตายนี่กูต้องใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ยฮะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มาตัวอะไรต่อ เชิญกูพร้อมแล้ว นกมาครับ วันนี้ ป้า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  รอบนี้ไม่ใช่นกเอ้ยมันไม่ใช่ค้างคาวเลยรอบนี้แต่เป็นนกอีกาอีแร้งที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ เวลากูหมดไปเยอะเลยเนี่ย ฮาบูเคน เป็นไง แรงโคตร ปาบอุ้ยอันนั้นหมดละให้ตายสิ ฮาบูเคน ฮาบูเคน เฮ้ยลากไอ้นั่นมาเฮ้ยลากไม่ได้ว่ะ อยู่ไกลไปอุ้ยไม่ทันละไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูกระโดดก่อน ปาบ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  นี่กูมีปืนกูมีปืนกูมีปืนฮาบูเคน เฮีย นี่กูมีพลัง อุ้ยมันมันชนเราเราก็ต้องชนกลับ ชนด้วยการยิงอะนะ ฮาบูเคน มันเยอะจังวะเนี่ย แล้วนอกจากว่ามันจะเยอะแล้วนะมันจะโคตรแหลกอีกต่างหาก แหลกเกินเดี๋ยวขอทำการตั้งค่าอะไรแป๊บนึงนะครับผม เนื่องจากว่ามันแบบแบบแหลกขี้หายเลยนะฮะ เออกูเครียด เมื่อไหร่จะลื่น โอเค ค่อยลื่นขึ้นมาหน่อย ปาบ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  ปาบปาบปาบ เอาไปแตก นี่เอาปืนกูไปกิน ยิงโดนสักนัดไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้ตรงนั้นน่ะมานี่เลย Get over here นี่ เคยเห็นคนตบนกเปล่า มันจะเยอะเกินไปแล้วไอ้พวกนี้นี่ คลิปกูเริ่มนานแล้วนะ มาดิ มาดิ มาดิวะ รู้สึกว่าพวกมึงนี่น่ารำคาญมากกว่าไอ้พวกค้างคาวตัวนั้นอีกเนี่ย หรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่ มันน่าจะเป็นเพราะความแหลกนั่นแหละ จะแหลกอะไรกันนะกันหนาอ้วนเนี่ย ฮะ จะแหลกอะไรกันนะกันหนา ไหน ตายหมดยัง โอเคนะครับ ตายกันหมดแล้ว เหลืออีกด่านต่อไป ไม่ใช่ดิ เหลืออีกรอบนึง มา ตอนนี้พี่ โอเคครับ อันนี้ตัวหนึ่ง โอ้โห สองตัว โคตรเกิน สองตัวเลยเลย บ้าเอ้ย บ้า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  เป็นค้างคาวซะด้วย มาสิวะ ค้างคาวกูก็ไม่หวั่น ไม่หวั่นไม่ไหวแม้มาก เอาไปกิน เอาไปแดก ขอจัดการไอ้ตัวนั่นรำคาญพวกนี้ก่อน มาดิ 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 มาสิ มาดิ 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 เอาไปกินมึงเอาไปกิน เฮ้ย ปาบ ปาบ ปืบ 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 โอ้โห ไอ้บัดซบเอ้ย พลังขึ้นเตา ไปกินมึง เฮ้ย ยิงอะไรวะเนี่ย อ๋อ มีข้างหน้าด้วย โอ้โห โอ้ ไม่ทันว่ะ โคตรจะแหลกเลย มันจะแหลกเกินไปแล้ว พลังขึ้นเตา เฮ้ย เดี๋ยวพลังมันนั่นได้เหรอ อย่างเจ๋งอ่ะ โคตรแหลกเลยจังหวะนี้ Get over here ป้าไปเด้ ปืบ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  พลังขึ้นเตา เฮีย มานี่เลยมึง มานี่เลย ไอตัวน่ารำคาญ Get over here สวย โอ้โห ผมคิดว่ามันโคตรจะยากเลย คือแบบว่ามึงแบบ เราต้องจัดไอ้ตัวตัวไอ้พวกตัวป่วนๆแบบไอ้พวกนั้นนะฮะ ปาบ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  ปาบปาบปาบ ปึ้ง ปาบนี่ไงกูกระโดดยิงเลยไปแน่โคตรเทพ ยิงจนแม็กหมดแล้วเนี่ยมาใช้ท่า เวนเจียนเฮ้ยยังใช้ไม่ได้เหรอ นี่ไง เวนเจียนกู ท่าเวนเจียนรีเวนเป็นไงล่ะ เอาไปแดก เฮ้ยอย่า หมัดเพลิงพิฆาต เวนเจียน เป็นไงล่ะมึงยันหายไปซะ ยันหายไปไอ้พวกเวน รู้ไหมเวลากูหมดเลยเนี่ย มาครับไอ้ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตัวหิน อ๋อไอ้หินเพื่อนรัก กูฆ่ามึงไปแล้วนี่หลายรอบไปด้วย เอาไปแดกเอาไปแดก ป้าบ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  เฮ้ยเอาไปซินเอาไปกินมึงจะอึดเลยขนาดนี้วะฮะ มันจะอึดอะไรขนาดนั้น มาจังหวะนี้อยากจะต่อยหินว่ะ นี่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 เอาไปกินมึง เฮ้ยเหนื่อย ปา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 ไปเด ปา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  เหลืออีกตัวเหรออุ้ยชิบหายเกือบไปไหมล่ะ พลังขึ้นเตา โคตรแรงมัดอักพีฮาบูเคน จ้า ก็แบบ กระจอกเกิน นี่ใช้พลังใส่แม่งเลยเป็นไงสตาร์ทติดเครื่องระเบิด ระเบิดไหม บึ้มไปดีเป็นไงโคตรเทพระเบิดแบบไม่มีไฟด้วยอย่างโหด จบยัง <coughs> โอเค โอ้ก็จบกันไปแล้วครับกับเกมในด่านแรกของเรานะผมเนี่ยก็จบไปที่ด่านสองด่านของเรานะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอเพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็กว่าจะผ่านไอ้ด่านแรกมานี่ก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยเป็นพิเศษแล้วนะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย มาร์กไม่หล่อเลย